สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับเนาะชัยดวงเฮงนะทุกทุกท่านกันเลยนะฮะเนาะอ่ะมาแล้วนะครับสลับในล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้นะก็ถือว่ายังเข้าเลขวิ่งเลขเด่นอยู่นะครับนั่นแหละซึ่งผมก็เอาจากในสูตรนี้แหละนะครับนำไปคัดน้อยๆเน้นๆนะครับนี่เลยนะท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะใครอยากได้ชุดน้อยๆแบบนี้ก็นี่ฟันห้าตัวเดียวเจาะห้าเจ็ดเข้าอยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างเลยข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูนะฮะในสูตรสามตัวนะครับก็จะเป็นในก็พอได้เลขวิ่งอยู่เนาะในสูตรนี้สูตรสามตัวแล้วก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรหกชุดในสูตรนี้นะฮะก็ถือว่านะครับมันไม่เข้านี่มันก็ยังพอได้เลขวิ่งจากในสูตรนี้อยู่เนาะนะครับเนาะอ่ะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้นี่สี่ชุดนะฮะ แล้วก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับหวยในวันจันทร์เนาะเพราะว่าในวันจันทร์จันทร์จันทร์ที่แล้วจันทร์ที่แล้วก็เข้าเนาะ เอ่อสี่ศูนย์แปดแปดนะที่ออก อืม อ่ะในจันทร์ล่าสุดจะได้เลขไหนก็อ่ะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยแล้วก็จะมาดูในสูตรเลขวิ่งด้วยนะ สูตรเลขวิ่งสูตรนี้เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะก็ลงมาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับในที่ในเข้ามาในที่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเข้ามาเจ็ดงวดแล้วเนาะ เลขวิ่งนะฮะก็จับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับในล่าสุดจะได้เลขไหนอ่ะรอติดตามกันในคลิปนี้แหละนะครับเนาะก็มาดูในสูตรชุดเดียวกันนะครับ นี่เลยนะอ่ะใช้มาหลายงวดแล้วนะครับก็ผลที่ออกก็เป็นที่ในแปด เจ็ด เจ็ด ห้านะครับก็มาวิ่งห้านะครับเนาะอืม สามงวดแล้วเนาะที่มานะฮะ ก็ส่วนมากมันก็มาบนนะอันนี้ไปหลักร้อย ถัดมาไปในหลักสิบบนแล้วก็ถัดมาก็หลัก หน่วยบนนะก็ถือว่าอาจจะเน้นบนไปเลยก็ได้นะฮะ มาดูในล่าสุดนะครับสลับในสูตรนี้สูตรสามตัวชุดเดียวนะฮะ ก็เอาไปเป็นเลขวิ่งเลยเนาะนะฮะศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้าอ่าแปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้านะเกือบออกเลขเบิ้ลอีกแล้วเนาะ อ่ะโอเคนะฮะเรามาหาในล่าสุดนะฮะก็มาหาในที่หลักร้อยกันก่อนนะครับ หลักร้อยนี่เราจะนำในหลักแสนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด หมื่นก็จะคูณเจ็ด นะครับหลักพันก็จะคูณเก้านะฮะหลักสิบก็จะคูณด้วยห้า ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะครับเจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะเจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า จะบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับห้าก็จะเป็นหก ได้หกเนาะสลับในในที่ในหลักสิบนะฮะส่วนในหลัก หน่วยอ่าในในหลักร้อยสิเออนะครับหลักสิบนะฮะ หลักแสนหลักหมื่น แล้วก็หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์เจ็ดห้าเป็น สามสิบห้านะครับเจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่นะครับสองห้าสองเป็นสิบ ห้าบวกห้านะครับเป็นสิบนะก็จะเหลือในสี่ในตรงนี้ ก็จะได้สี่นะครับสำหรับในที่ในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสน หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะแปดห้า เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะฮะก็จับบวกกันหนึ่งบวกกันกับสามเป็นสี่ สี่บวกกับหนึ่งได้ห้า อ่าได้ หกนะฮะหกสี่ห้า หกสี่ห้า อ่ะโอเคนะก็นำไปวิ่งกันได้เลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ ต่อไปเป็นสูตรสองตัวนะฮะหกชุด สูตรนี้นะฮะก็ผลในงวดที่แล้วเป็น ถึงจะไม่เข้าก็ยังได้เลขวิ่งอยู่เด้อนะครับสำหรับในสูตรนี้นะ อืมแล้วก่อนมาหนึ่งกับเจ็ดรอบนี้ก็มาในที่ในเจ็ด ไปในบนนะอืม อ่ามาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ผลในงวดที่แล้วนะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์นะขอกันเข้ามาได้ด้วยกันสูตรเลขวิ่งหรือสูตรสองตัวบนนะหรือสองตัวล่างนะหรือวิ่งบนวิ่งล่างหวยลาวนะครับก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับสูตรนี้นะฮะก็จะเอาในหลักหมื่น หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับในหลักร้อยก็จะคูณด้วยเก้า สิบคูณเก้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเก้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า จะบวกกันนะฮะห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะสามบวกกับสามก็จะเป็นในที่ใน หกนะครับก็จะเพิ่มแต้มนะเป็นเจ็ดลดแต้มมาเป็นห้า ห้า หก เจ็ดนะครับสลับในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยหลักหน่วยนี้เราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยสอง หลักหมื่นคูณสามนะครับ ก็คูณ อ๋อในหลักนี้ต้องบวกด้วยแปดนะฮะขออภัยด้วย อ่าได้หกนะหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ ก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มเนาะอืม ใช่ต้องบวกด้วยแปดนะครับขออภัยนี่ก็ต้องบวกด้วยสี่ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับสี่นะครับเป็น ห้าลดแต้มไปเป็นสี่ ก็จะได้ที่ในสาม สาม สี่ ห้าเนาะ สาม สี่ ห้าแล้วก็สี่ ห้า อ่ะโอเคนะฮะสำหรับในสูตรนี้จับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ในสาม ก็ชอบสูตรไหนก็นำไปจับเลยเด้อนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกัน นะครับเนาะ อ่ะหกชุดเท่านั้นในสูตรนี้ ลงงวดแรกมานี่ก็ยังไม่เข้าเลยนะตั้งแต่ลงงวดแรกนี่ ก็ย้อนหลังไปนี่ก็เข้าอยู่นะฮะ พอลงปุ๊บหลุดนะอ่างวดแรกก็หลุด งวดสองก็หลุดงวดสามก็หลุดนะฮะอ่ะลองดูงวดที่สี่นะจะเข้าไหมนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะก็ถ้าไปดูในสูตรนะครับชุดเดียวในเมื่อกี้นี่มันก็มีในเลขที่มันชนกันอยู่นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่กับห้าเนาะ อืมหรือวิ่งสี่วิ่งห้าในงวดนี้ แล้วถ้าไปดูนะฮะในสูตรนี้ สูตรนี้นี่เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวก็มานะครับในที่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดติดๆซึ่งในล่าสุดนะฮะก็ หก เจ็ด แปดนะก็หวังว่าจะเป็นงวดที่แปดหรือจะไปจับกันกับสี่กับห้านะ เนี่ยอันนี้ก็มีสี่กับห้า อันนี้ก็มีสี่กับห้าเนาะอ่าเพราะว่ามันก็มีไม่กี่ตัวนะในตัวเลขอ่าถ้ามาจับนะฮะเอาอันนี้เป็นเน้นๆนะครับเน้นๆไปในที่ในหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะครับเมื่อกี้มีสี่นะฮะ สี่ ห้าเนาะ อาจจะมีสามด้วยเมื่อกี้นี่อ่า แล้วก็ หก เนี่ย มีแน่นอนออกแน่ๆมาแน่ๆนะครับเนาะอ่ะหรือถ้ามันเยอะไปเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางนะฮะคัดเน้นๆน้อยๆชุดกันได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนะครับสองตัวนะไม่ว่าจะเป็นในสูตรนี้นะฮะสูตร สูตรนี้อ่ะสูตรนี้ก็มีด้วยนะครับ อืม มีในห้าหกนะอืมมีในชนกันอยู่ อ่ามีสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะคำนวณไว้แล้วนะอ่า สูตรนี้ปกติในตรงนี้มันจะมาล่างนะแต่ในงวดที่แล้วไม่มาเนาะ อืมเนี่ย ตั้งแต่ลงวันแรกเนาะ ก็ล่าสุดวิ่งห้าวิ่งหกนะอ่าเหมือนในสูตรเมื่อกี้นั่นแหละนะครับถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็เข้ามาเป็น เอฟ ซี ตัวยงกันได้ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะภาษาอังกฤษนั่นแหละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ